แถวนี้ไม่มีใครใช่ไหม สวัสดีครับผม เจอกันอีกคลิปครับ ข้างหน้าเป็นไรครับผม รถใครล้อหลุดเกี่ยวข้างหน้าครับ ใส่มีด่านหรือเปล่าครับ
น่าจะได้ การจราจร
ใช่ครับ อยู่ดีๆก็ติดเฉยเลย
17เหรอ ไป ภาษาไทย ตัวพีก็ได้ตัวพีก็ได้
<laughs>
เฉยก็ได้
จะตรวจอะไรครับ ตรวจเยี่ยว ตรวจขี้
ขายทุกอย่าง
ตรวจได้หมดทุกอย่างครับผม
น้อยผม ก่อสร้างก่อสร้าง
มาทำถนนทำไมตอนนี้ ก่อสร้างน้ำท่วมครับผม มุดไปทำไม มุดไปเดี๋ยวก็เบียดอีก เอ้ย มีตังทำสีเยอะก็มุดไปเลย มุดไปนู่น ดูเลยครับ สายมุดครับ สายมุด เดี๋ยวผมจะให้ดูคันสายมุดไปครับ สายมุดไปเมื่อกี้นี้ เขาก็เขียนป้ายอยู่ว่าทำถนน <laughs> ซ่อมถนน ช่วงนี้ก็ดีอยู่ครับ อย่าไปซ่อมช่วงเทศกาลครับผม เขาให้ต่อแถวไม่ต่อครับ ชอบเป็นคนสายมุดครับผม สายมุด สายมุด นี่ครับ สายมุด มุดอย่างเดียวครับ มุดอย่างเดียว ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม คอนเทนต์ผมก็มีแค่นี้ครับผม คอนเทนต์ผมไม่มีอะไรมากครับ เจอรถติดตรงนี้ก็ถ่ายให้ดูครับ คอยดูรถบดจะเหยียบรถนะครับผม นี่นะครับ เขาทำถนนอยู่ก็มุดไป มุดไป ทำไมรถบดคันนี้ไม่เหยียบให้หมดเลยครับ มานะครับผม เขาให้ต่อแถว เข้าแถวมาก็ไม่อยากต่อ อยากใจร้อน มุดมาหารถบดนี่เลยครับผม คนใจร้อนก็อยากมุดก็มุดไปครับผม ใครขับอยากแซงผมไปก็ไปเลย ใครใจร้อนก็ไปเลยครับ นี่ครับ วิวบ้านร้างๆ ตึกร้าง คอนเทนต์ผมก็มีแค่นี้ครับ ผมไม่มีคอนเทนต์อะไรครับผม คลิปผมก็อาจจะไม่มีสาระนิดหน่อยครับ